แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล
มี
เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำอย่างก็ตัดคงเคียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีกรกฎจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีกรกฎก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนเกิดราศีกรกฎเปิดออกมาแล้วนะคะ มีดังนี้ค่ะ 6 ไม้เท้า Judgment The Tower Justice 3 ดาบ 7 ถ้วย Knight of Pentacles The Hierophant 2 ดาบ 3 เหรียญ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความเสียใจ ใจสลาย คุณมีเรื่องผิดหวัง เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณจะมีการตัดสินใจที่ก่อให้เกิดความเท่าเทียม คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับกฎหมาย หรือคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะ พื้นฐานในตอนนี้ของคุณ คุณจะมีการตัดสินใจ มีโอกาสเลือกอีกครั้ง คุณจะต้องทำใจว่าอดีตที่ผ่านมาให้มันผ่านไป แล้วก็ตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีค่ะ ไพ่ที่บอกถึงอดีตที่เพิ่งผ่านมานะคะ บอกถึงว่าคุณมีชัยชนะ มีความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตของคุณที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะพบกับเหตุการณ์ที่คุณขยับตัวไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะต้องทำอย่างไร หรือตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณมีความสามารถอย่างไร เพื่อที่จะมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีการรวมกันเป็นหนึ่ง เป็นตัวแทนของคนที่มีความรู้ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นๆค่ะ ความคิดในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความละเอียด มีการใส่ใจ รักอิสระ อยากที่จะออกไปหาเส้นทางใหม่ๆค่ะ
ไพ่ใบ ที่10ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่7ถ้วย หมายถึงว่าคุณมีความสับสนเนื่องจากมีตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรมากมายเกินจำเป็น หรือมีข้อเสนอเข้ามาก็เยอะมากจนตัดสินใจไม่ถูกค่ะ ในครั้งต่อไปจะเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย